มาเทรด Quickler ด้วยทุน 1 เหรียญด้วยเทคนิค Ichimoku Cloud จบที่ 7,000 เหรียญได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกัน หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับ สามารถดาวน์โหลด App Store Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Telegram นะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดไป ใต้ลิงก์วิดีโอนี้จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram นะทุกคน คลิกเข้าไปจะอยู่ในกลุ่มเปิดนะครับทุกคน ก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสาร บทความทั่วไป บทความเทรด บทความวิเคราะห์ทริปของ Day Trade นั้นๆก็มีนะครับ มีข่าวสารของคริปโตด้วยไปติดตามกัน ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มปิดเพื่ออยากเทรดสดกับผมรอบดึกนะครับ ค้นหาข้อความใดก็ได้ในกลุ่มเปิดจะมีคำว่า @tantrader นะฮะกดเข้าไปนะครับ แล้วทักมาหาผมคำว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อยากเข้ากลุ่มปิดค่ะนะทักเข้ามาแค่นั้นเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไป กลุ่มปิดมีอะไรบ้างก็จะมีการแชร์แนวคิดการเทรด อย่างเช่นพวกForex เนี่ย Forex ก็จะมี sig คล้ายๆ sig แล้วก็จะมีบทวิเคราะห์ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Fixed Time Trading ยิงยาว 2 ชั่วโมง ถ้าหากว่ายิงเสียค่อนข้างเยอะก็จะมีเทรดสดแก้รอบดึก 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วเจอกันนะฮะทุกคน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคหรือ guideline นะครับให้กับน้องๆที่กำลังอยากเทรด Quickler และอยากใช้เทคนิค Ichimoku Cloud นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีว่าผมจะมี trick มี price action บอกด้วยนะว่าดูยังไง แล้วก็มีการบอก follow trend ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป
เริ่มการเดินทางในโลกแห่งดัชนีที่หลากหลายไปกับ Vantage ตั้งแต่ S&P 500 ที่กว้างขวางไปจนถึงดาวโจนส์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ สำรวจดัชนีที่หลากหลาย ดาวโจนส์ 30 สัญลักษณ์ของอำนาจเศรษฐกิจอเมริกา รวบรวมยักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Disney Vantage สัมผัสประสบการณ์การเทรดที่มีประสิทธิภาพด้วยสเปรดที่แคบ ตรวจสอบดัชนีต่างๆ อย่าง S&P 500 และดาวโจนส์ 30 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางเศรษฐกิจของอเมริกา เข้าร่วมกับเทรดเดอร์ทั่วโลกที่เลือก Vantage
ยินดีต้อนรับสู่แอป Vantage มาสำรวจดาวโจนส์ 30 กัน เป็นดัชนีสำคัญของอเมริกาชั้นนำเลยนะครับ สำรวจแนวโน้มและรูปแบบกราฟแท่งเทียนในแบบฉบับง่ายของ Vantage รู้หรือไม่ชาร์เลตดาวผู้สร้างดาวโจนส์30 คือผู้ร่วมก่อตั้ง The Wall Street Journal และ Disney เป็นส่วนหนึ่งของดาวโจนส์30 ตั้งแต่ปี 1991 และแสดงถึงความหลากหลายของดัชนี ดัชนีไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันยังเล่าเรื่องราวของเศรษฐกิจ เปิดเผยเรื่องราวตลาดกับดาวโจนส์30 ในแอป Vantrade
No one is born a trader. Be reborn a trader. Trade smarter. Advantage.
ฮัลโหลทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางการเทรด Quickler นะครับ ในแบบฉบับของง่ายๆเลยว่าแนวทางที่เวลาที่ผมเล่นน่ะจะเล่นประมาณไหนนะครับ ก็อันนี้เอาพอร์ตจริงเล่นนะครับ 6,700 เหรียญเนี่ยฮะแต่ว่าผมจะมาเล่นไม่เยอะนะทุกคน แต่อยากให้guideline แนวทางเฉยๆว่า เวลาที่เราจะเทรดแนวของ Ichimoku Cloud เนี่ยมาเล่นใน Quickler เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็ตั้งค่ากันก่อน Ichimoku Cloud นะครับ อันนี้นะครับ ทางเทคนิคเนี่ยผมสอนไปในคลิป YouTube แล้วนะใครไม่เข้าใจก็ดูได้ในใต้ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดู เมื่อราคานะครับอยู่ในโซนของ Cloud เนี่ยเราก็ยังไม่มีการเทรดใดๆนะครับ Quickler เนี่ยเราจะต้องเทรดใน time frame 15 วิใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลดจำนวนลงขั้นต่ำเลยนะฮะของการลง Quickler ก็คือเท่าไหร่ 1 ดอลใช่ไหมล่ะ1ดอลนะ1ดอลประมาณ 30 บาทนะครับก็ค่อยลงไปนะฮะทุกคน เนี่ยถ้าลงตอนที่เปิดแท่งปิดใหม่มันค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ได้ state ที่ดีนะครับเนี่ยถ้าเสียก็ค่อยๆ martingale เป็น 1 เป็น 2 ไปนะครับ ช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วง sideway แต่ว่าบันไดมันเป็นบันไดลงนะเห็นไหมเนี่ย2เป็น4นะครับ2เป็น4ค่อยๆลงเนี่ยจับจังหวะลงนะครับ แต่มันก็ไม่ลงสักทีอ่ะทุกคนนะ เนี่ยมันเป็นจับจังหวะลงจริงๆนะ เนี่ยผมไปไปมาๆเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 7เห็นไหม7อ่ะทีนี้เรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง มันจะมีเหมือนแนวต้านแนวรับของมันเองอ่ะมันพยายามจะทำทะลุตลอดนะครับ ผมมองว่าจะขึ้นนะเพราะว่าราคาเนี่ยครับอยู่ในโซนของ cloud จริงๆก็ไม่ควรเทรดเท่าไหร่นะแต่ก็เทรดไปแล้วนะ อ่ะ10 ดอล ได้ไหม โอ้โหทำท่าแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูไล่ดูก่อนว่าเราเสียไปเท่าไหร่ละ Quickler ประมาณ10 ดอลกว่าดอลได้อยู่นะทุกคน ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมา ต้องดูดีๆนะถ้าอยู่ใน cloud นี้พยายามจะไม่ต้องเทรดนะฮะเพราะว่า มันก็โดนอย่างโดนกินนั่นแหละฮะโดนกินได้ อย่างนี้ ก็ค่อยๆ10 เหรียญไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ ได้อยู่จำจังหวะดีๆ อาจจะขึ้นไปหาเมฆหรืออะไรฮะมันก็จะค่อยๆไต่ไป แต่ที่จาก1ดอลเป็น10ดอลแล้วนะฮะ โอเคทีนี้เรามาดูกัน อันนี้16เหรียญนะฮะ16เหรียญผมตีไป10 16 19 20อ่ะ นี่14 18 20ก็พอๆกับทุนอยู่ยังไม่กำไรมากนะทุกคนเนี่ยเวลาเราเทรดเนี่ย ก็ เทรดไปตามแนวๆนี้แหละทุกคน ไม่ต้องหวือหวามากเดี๋ยวผมจะปั่นสัก300เหรียญก็น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะ จะไปหาข้างล่างไหม ทะลุไหม ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้อยู่ อ่ะทีนี้เปิดแท่งเปิดใหม่อันนี้ผมมองอันนี้นะมองมันเป็นขึ้นเพราะว่าอยู่เหนือไงอยู่เหนือคราวแต่ว่าก็ไม่สำเร็จ ตอนนี้ราคา อยู่ข้างล่าง นะลองดูลองดู โอ้โหเปิดแก๊ป ปั่นยากเหมือนกันฮะ นี่ปั่นจาก1ดอลเป็น10ดอลแล้วเนี่ย นี่ผมมองเป็น slope ลงนะฮะ นี่ได้8เหรียญแล้วครับ เอา 3,000 บาทมันก็ทำได้นะทุกคน นี่ซอย ได้อยู่ โอเคเราเล่นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วฮะทีนี้เวลาเราจะเทรดจริงจังนะดูดีๆนะครับมา มันจะได้เร้าใจหน่อย10เอาสัก50แล้วกัน เนี่ย นี่ครับเปิดแท่งกดใหม่ พยายามที่มันเปิดปิดแท่งใหม่นะฮะที่ stage ตอนเปิดอ่ะค่อนข้างได้ตอนนี้มีอยู่ 6,776 เหรียญนะครับดูซิว่าจะได้ถึง 7,000 ไหม โอ้ย กราฟว่ามัน นี่นะ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเอ้ยนิดเดียว นี่ย่อกดขึ้นได้อยู่ย่อกดขึ้นน่าจะแบบ follow trend นะฮะตอนนี้ ต้องดูเป็นนะต้องดูเป็น ราคามันพยายามจะไต่ขึ้นไต่ลงนั่นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไซด์เวย์สลับเขียวสลับแดงเงี้ยดูยากนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่6 6 7 6 1นะ อ่ะ มันต้องอย่างนี้100เหรียญเป็นไง โอ้พุ่งแล้วนะครับตอนนี้ เวลาที่มันพุ่งนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะรอมันปิดแดงดีๆก่อนนะครับ ปิดแดงดีๆก่อน เพราะว่าเราจะได้สังเกตว่าแรงขายมันกำลังมาอย่างเงี้ยครับปิดแดงเสร็จแล้วไหม ย่อนิดนึงกดลงอย่างเงี้ยครับ โอเคได้มา668แล้วนะฮะ นั่นนี่ก็ต้องดูดีๆว่าไอ้มันปิดเขียวใช่ไหม ทะลุว่ะ ถ้าอย่างนี้จะต้องรออีกแล้วครับ นี่ครับเป็นค้อนเนาะเป็นค้อนเนี่ยเราก็ต้องรอดีๆ สักหน่อย โอเคได้มา69นะฮะ เห็นทริคไหมฮะดู price action นะฮะดู price action อันนี้ไม่ได้ตามเทคนิคเลยเพราะตอนนี้ที่รู้แล้วว่าราคาอยู่เหนือ cloud เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบไปหา cloud อยู่เหนือ cloud ชอบลงมาหา cloud นะฮะทีนี้ราคาพุ่งอย่างนี้ก็ต้องรอแท่งปิด แท่งปิดดีๆปิดแดงใช่ไหมปิดแท่งเปิดแท่งใหม่รอเขียวนิดนึงแล้วก็ใส่ไปอะไรเงี้ย ผมเล่นเทคนิคนี้ ได้ไป นิดนึงเองอ่ะนิดเดียวจริงๆนะฮะ อ่ะรอดูอีกรอบนึง สมมติว่าปิดเขียวเราจะเล่นลงก็ต้องรอนะครับ ราคาไต่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เหมือนรู้สึกจะ follow trend เลยนะ ก็ต้องรอลงครับ รอดาวนิดนึงรอดาวนิดนึง อ่ะ ลองกดขึ้น ทะลุไหม ทะลุจริงด้วยมาทะลุจริงด้วย follow trend follow trend เพราะสองเส้นนี้กำลัง follow อยู่ตอนนี้ได้มา 7,000 เหรียญแล้วนะทุกคนก็คือแนวทางผมวันเนี้ยผมเล่นแค่นี้แหละเริ่มจากน้อยๆนะครับ คือ คนที่มีทุนไม่เยอะนะทุกคนก็เล่น safe safe เอานะครับแต่ตอนนี้คือ วันนี้ทุกคนได้แน่นอนเรื่อง price action แล้วก็เรื่อง follow trend ของอันนี้นะครับจังหวะและเวลารอบมันมีของมันอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เทรดได้ทุกครั้งนะครับทุกคนมันก็มีรอบของมันนะครับ หวังว่า อันนี้จะเป็น guideline แนวทางอย่างดีให้กับน้องๆมือใหม่ที่กำลังมาเล่น Quickler ด้วยเทคนิค Ichimoku Cloud นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ นอกเหนือจาก Signal ในกลุ่ม Telegram นะครับยังมี Signal สาธารณะใน TradingView ด้วยนะครับทุกคนเพียงแค่ไปที่ TradingView ช่อง TraderTan Official นะครับกดเข้าไปก็จะมีบทวิเคราะห์เยอะเลยทีนี้หลักๆก็คือวิเคราะห์ทองคำนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะชอบดูกันเยอะนะเพราะว่าเล่นใครพื้นสายทองนะมันไปเร็วใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีบอกจุดเข้าจุดออก take profit stop loss มีบอกหมดมี description บอกด้วยข่าวกระทบมีอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือ หากเพื่อนๆท่านใดเป็น trader forex หรือเป็นสาย CFD นะครับมันจะมีด้านใต้ของ description จะมีคำว่า promotion เนาะก็กด support ผมได้นะครับกดสมัครเปิดบัญชีได้นะโบนัสสูงสุด 1,000 เหรียญกดลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี คืนกำไร rebate 90% ก็คลิกลิงก์ที่ 2 และสุดท้ายคือน้องๆมือใหม่ที่อยากได้ทุน 30 ดอลไปเทรดฟรีๆก็กด ลิงก์ข้างใต้อันที่ 3 นะครับฝากกันด้วยครับทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคนก็เป็นการนำ Ichimoku Cloud มาใช้ใน Quickler นะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะไม่ได้มาเป็นแนวปั่นอะไรมากมายทุกคนแค่เป็น guideline เฉยๆนะเริ่มทุนเริ่มต้นเนี่ยแค่1ดอลหรือ35บาทนะครับ แนะนำน้องๆมือใหม่นะให้เติมทุนมาเยอะๆกันก่อนเพื่อรองรับความเสี่ยงในการเทรดเสียไม้อาจจะไม้1ถึงไม้5เลยก็ได้เพราะว่าอันนี้ถ้าผมทำคลิปปั่นเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงมากก็คือ all in all in อันนี้ไม่ได้ all in ทุกคนมีการแก้ไม้มีการซอยไม้ด้วยนะครับต้องนึกถึงความเสี่ยงและความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะทุกคนนะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรวิดีโอแนวไหนนะครับลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ดูเผื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ